สนธิกำลังกันเป็นจำนวนมากของทหารเขมรซึ่งเป็นทหารรบพิเศษของเขมรเป็นองครักษ์ของฮุนเซนเนี่ยครับที่จะบุกเข้าตีปราสาทตาควายคืนไปจากไทย มันก็ระดมกำลังเข้ามานะครับแล้วก็มันมีข่าวว่าทางฝั่งของไทยก็คือร31รักษาพระองค์เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งที่ประจำอยู่ตรงพื้นที่บริเวณนั้นนะครับบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยแล้วมีการรบพุ่งกันอย่างหนัก ปรากฏว่ามีข่าวออกมาครับว่าทางฝั่งของเราสูญเสียไป4นายนะครับมีการสูญเสียไป4นายแต่จากข้อมูลข่าวสารที่ผมเช็คแบบล่าสุดแบบละเอียดหยิบจากไอ้ พรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ข้างในบริเวณที่มีการปะทะนะครับเขาแจ้งมาว่า ของเราไม่มีการสูญเสียนะครับต้องขอแก้ข่าวหน่อยนะครับในตอนแรกที่ผมบอกว่ามีการสูญเสียแต่พอเช็คเอาจริงๆแล้วปรากฏว่าของเราไม่มีการสูญเสียนะครับร31ของเราปลอดภัยนะครับปลอดภัยแต่การที่บาดเจ็บมันก็เป็นเรื่องธรรมดามีบาดเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องขอแก้ข่าว เหตุการณ์การปะทะกันถล่มกันเมื่อคืนนี้ระหว่างทหารไทยรบพิเศษเขมรกับ ทหารไทยที่อยู่ในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายนะครับมันก็มีหลายหน่วยเนาะ แต่ที่มันมีข้อมูลข่าวสารเล็ดลอดออกมาว่าทางฝั่งของไทยอย่างร31รักษาพระองค์เนี่ย บาดเจ็บแล้วก็ มีเคสดำเกิดขึ้น4เคสเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงมันเป็นการปั่นข่าวกันขึ้นมาสรุปแล้วของเราปลอดภัยนะครับของเราปลอดภัยแต่เขมรนะครับ จากการพูดคุยกับทีมงาน 4S ของคุณกะเพราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานมีคุณภาพที่อยู่หน้าแนวเนี่ย ปรากฏว่า เขมรเมื่อคืนนี้มันระดมกำลังเข้ามาตีทหารไทยแบบมากครับมันมีการระดมกำลังทั้งหน่วยพยัคฆ์บินหน่วยรบพิเศษหน่วยทหารในพื้นที่นะครับมันสนธิกำลังกันเข้ามาเข้าตีเพื่อที่จะเอาคืนให้ได้เอาปราสาท ตาควายคืนนะครับมันอ้างว่าเป็นของมันเนาะแต่ความจริงมันไม่ใช่ของมันแล้วครับมันไม่เคยขึ้นมาอยู่ มันก็ระดมกันโจมตีขึ้นมาแต่ปรากฏว่าโดนทางฝั่งของเราจัดหนักจัดเต็มผลักดันไปนะครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าตีได้เลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยมันจะขึ้นมาเราผลักดันมันจะขึ้นมาเราถล่มมันจะขึ้นมาเราถล่มจนทำให้มันไม่สามารถที่ขึ้นตีได้แล้ว เชื่อแน่ว่ามันจะเกิดการสูญเสียเป็นอย่างมากของหน่วยพยัคฆ์บิน และก็ของหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเข้าตีทหารไทยในครั้งนี้นะครับมันสูญเสียเป็นอย่างมากมันก็เลยไม่สามารถที่เข้าตีได้ นี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสาร เป็นข้อมูลด่วนและมันเป็นสิ่งที่คนไทยเราต้องอยากจะรู้แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้เรื่องที่ว่าทหารไทยในพื้นที่ตาควาย พลีชีพไป4คนจึงไม่เป็นความจริงนะครับไม่เป็นความจริงแล้วร31ไม่มีการเกิดการสูญเสียกันเกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนแต่ มีการบาดเจ็บบ้างเป็นธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่คนของเราปลอดภัยครับปลอดภัยก็ถือว่า โอ้นักรบไทยเนี่ยถึงไหนถึงกันครับถึงไหนถึงกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องท่านไหนที่ รับข้อมูลข่าวสารในช่วงแรกที่ผมคุณกะเพราได้ออกมาพูด ในเรื่องนี้นะครับก็ขอให้สบายใจได้นะว่าทางฝั่งเราไม่มีการสูญเสียในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย หรือว่าร31รักษาพระองค์นะครับไม่มีการสูญเสียนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่คนที่มันสูญเสียหนักก็คือไอ้ฮุนเซน <laughs> ไอ้ฮุนเซนครับสูญเสียหนักเมื่อคืนเนี่ย สูญเสียหนักจริงๆนะเพราะพอมันจะยกกำลังขึ้นตีเราเราถล่ม มันจะยกกำลังขึ้นตีเราเราถล่มจนมันต้องหนีแบบหางจุกตูดครับไปไม่เป็นเลยครับเมื่อคืนเนี่ย สรุปแล้วคนที่เจ็บหนักจริงๆก็คือไอ้ฮุนเซน หน่วยพยัคฆ์บินของมันหน่วยอะไร HBQ อะไรของมันนั่นแหละครับ ไอ้ HBQ ของมันเนี่ย ก็เป็นหน่วยหนึ่งที่มัน บางชุดบางหน่วยของมันเนี่ย มาร่ำเรียนวิชาความรู้จากประเทศไทยนะครับ มาร่ำเรียนวิชาความรู้ในประเทศไทย แล้วมันก็เอาไปใช้ในประเทศของมัน สรุปก็คือไอ้หน่วยเนี่ย มันก็ได้รับการสนับสนุนจากประเทศไทยด้วยในเรื่องของการอารักขาบุคคลสำคัญนี่ครับมันส่งคนของมันเข้ามาเรียนหลักสูตรอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ยจากทางฝั่งไทยนะครับ ทางฝั่งไทยก็สนับสนุนเต็มที่ ทางฝั่งไทยก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่อะไรว่าเขาโอ้ต้องใส่แว่นตาก่อนมองไม่เห็น <laughs> โอ้ต้องขออภัยนะครับผมไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลอะไรได้นะครับมองไม่เห็นทำไมภาพไม่ขึ้นครับภาพอะไรครับภาพไม่ขึ้น ฮุนเซนมันใช้ความคิดแบบเวียดนามแล้วได้เปรียบเมื่อคืนนี้เห็นบอกว่ามันตายมันก็เพิ่มเติมกำลังขึ้นมามันตายมันก็เพิ่มเติมกำลังขึ้นมาเพราะว่ามันจะเอาให้ได้ มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่ออกมาแบบนี้นะครับว่ามันจะเอาให้ได้แล้วก็มันมีการสนธิกำลังกันในระหว่างทหาร หน่วยรบพิเศษของมันแล้วก็หน่วยในพื้นที่แล้วก็หน่วยทหารหน่วยต่างๆนะครับรบพิเศษป่าวงป่าหวายของมันมาหมดแล้วครับเมื่อคืนนี่แต่สรุปแล้วโดนไทยถล่มจัดหนักจัดเต็มไปนะครับเข้าตำราชาวนากับงูเห่าพี่ประพันธ์นะครับโอ้ถูกต้องครับถูกต้องเข้าตำราชาวนากับงูเห่า นี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องครับเราประมาทไอ้คนพวกนี้ไม่ได้นะครับเขมรเนี่ยเขมรมันไม่เคยที่จะ สำนึกนะครับ พี่อะไรบอกว่าไม่ทราบว่าทหารพรานเป็นไงบ้างครับทหารพรานตอนนี้ยังไม่มีข่าวถึงการสูญเสียเนาะทหารพรานยังไม่มีข่าวการสูญเสียแต่ก็ดีแล้วครับดีแล้วสุดยอด ยึดปราสาทเขาพระวิหารได้เปล่าครับปราสาทเขาพระวิหารเราไม่ได้ขึ้นยึดนะครับปราสาทเขาพระวิหารเราไม่ได้ขึ้นยึดแต่เรายึดพื้นที่บริเวณ อะไร บริเวณไอ้ วัดแก้วนะครับ บริเวณไอ้วัดแก้ว กินข้าวอิ่มหรือยัง ทิ้งขยะแล้วเนาะ พอดีลูกสาวขึ้นมาบนรถครับ พี่ทิพวรรณนะครับส่งอะไรมาเนี่ยงงแงงงแงเนี่ยยึดปราสาทเขาพระวิหารได้เปล่านี่ยังไม่ได้นะครับพี่ณัฐพลทหารไทยไล่บี้ไหมครับตอนนี้ทหารไทยก็ยังอยู่ประจำอยู่ตรงจุดที่เราเป็นดินแดนของเรานะครับยังอยู่ในจุดที่เราเป็นดินแดนของเราบริเวณปราสาทตาควายตาเมืองทมบริเวณช่องอานม้าบริเวณเขาพระวิหารนะครับ แต่เขาพระวิหารเนี่ย เขาพระวิหารเราไม่ได้ขึ้นยึดเขาพระวิหารเราไม่ได้ขึ้นยึดนะครับแต่เรายึดผอ.กนกออกมาพูดว่าอะไรครับนี่พี่จงรักว่าดูงูตีงูหลังหักรอบหน้ารบมัน มาแน่ๆใช่ และอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของโดรนพีชีพเนี่ย ตอนนี้ ในพื้นที่ ที่ผมคุยเมื่อกี้นี่ครับที่ผมคุยเมื่อกี้นี่ปรากฏว่าไอ้โดรนนี่ของเขมรมันมีจริงนะครับแต่เรื่องของโดรนพีชีพนี่ต้องแก้ข่าวอีกนะครับว่าเขมรมันไม่มี แต่มันมีโดรนที่มันขึ้นมาบินแล้วก็หย่อนระเบิดลงมาใส่เรานั่นนะครับอันนี้มีจริงครับ แต่เรื่องของโดรนพีชีพเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับต้องขอแก้ข่าวหน่อยครับต้องขอแก้ข่าวหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าคุณกะเพราโอ้โหไม่อะไรเลยนะครับเพราะสิ่งที่คุณกะเพราได้นำข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันแบบคล้ายๆเรียวเนาะเราก็พูดไอเห็นเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้อง ไปวิเคราะห์ข้อมูลแบบนั้น พวกคนที่ ข่าวสารมันมั่วแล้วครับตอนนี้มันตีกันมั่วเพราะมันเกิดความโอ้รบกันอย่างหนักมันก็เลยตีกันมั่วไอ้คนนั้นพูดมาคนนี้พูดมามันมั่วไปหมด พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนเป็นค่าน้ำมันให้คุณกะเพราก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้เดินทางกลับครับจังหวัดเชียงใหม่ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงหลังจากที่เดินทางนำลำไยมาม่าปลากระป๋องนำอะไรต่างๆมาให้กับพี่น้องคนไทยนะครับที่อยู่ในศูนย์อพยพอำเภอกันลักจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ยังได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับทาง ตัดความช่วยเหลือให้หมดเนี่ยไม่มีเสียงใช่ไหมครับเนี่ย ไม่มีเสียงเหรอ เอาเสียงคุณกะเพราได้ยินชัดเจนไหมครับ ได้ยินเสียงคุณกะเพราชัดเจนไหมครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเสียงชัดเจนไม่ชัดเจนเองก็แจ้งคุณกะเพราด้วยนะครับ ผมไม่ทราบว่าตอนนี้เสียงคุณกะเพราชัดเจนหรือไม่ นะครับเสียงชัดเจนไม่ชัดเจนเองก็แจ้งเสียงก็ชัดเจนนะผมว่านะ เอาพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาอ๋อชัดเจนครับพี่นิกรขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปแล้วก็คือเสียงชัดเจนเนาะ เสียงชัดเจน ชัดเจนชัดเจนขอบคุณครับ อะไร อ๋อได้ยินครับยุทธยาครับขอบคุณครับ สรุปแล้วเสียงชัดเจนปราจีนบุรีชัดเจนครับขอบคุณครับชัดเจนค่ะชัดเจนโอเค ตอนนี้แก้ข่าวเนาะเป็นการแก้ข่าว โดรนพีชีพของเขมรไม่มีแต่มันมีโดรนที่บินขึ้นมาเหนือฐานเราแล้วหย่อนระเบิดลงมาใส่ฐานเรามีครับตัวนี้มีเนาะเราต้องแก้ข่าวอะไรที่มันมีก็คือว่าไม่มีเพราะสิ่งที่ผมเวลาที่ผมไลฟ์สดกับเวลาที่มันสวนทางกันเนี่ย มันอาจจะมีการส่งข้อมูลข่าวสารมาไม่ตรงกันเนาะ มันอาจจะส่งข้อมูลข่าวสารมาไม่ตรงกันเราต้องอะไรที่มันผิดพลาดเราต้องลุกขึ้นมาแก้นะครับสรุปแล้วโดรนพีชีพไม่มีแต่มันมีโดรนที่บินขึ้นมาเหนือฐานเราแล้วก็หย่อนระเบิดขึ้นเข้ามานะครับแต่สิ่งที่มันเป็นข้อสังเกตอยู่นะครับตามที่เราได้คุยกันกับบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องพ้องเพื่อนเนี่ย ที่ร่วมรบที่เป็นเหล่าทีมงาน 4S อาสยามทั้งหลายแหล่ที่ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ก็คือ มันมีข้อสังเกตว่าการรบในครั้งนี้เนี่ยทหารเขมรมันเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีเตรียมการมาไว้เพื่อที่จะรบกับเราเพราะว่ามันเจ็บหนักตอนที่โดนในเขาพระวิหารเมื่อปี54ครั้งนี้มัน มาเปิดฉากถล่มกับเราแบบนี้นะครับมันก็เตรียมการทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดอะไรต่างๆทั้งโดรนนะครับนี่คือสิ่งที่มันเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วครับครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเราจัดการไม่เด็ดขาดไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยรับรองครับครั้งหน้าเขมรมันเอาใหม่แน่ เขมรมันเอาใหม่แน่ครับครั้งหน้าเขมรมันจะจัดหนักจัดเต็มเราแน่นอนแล้วการรบมันอาจจะเปลี่ยนจากหน้าการรบไม่เหมือนตอนนี้นะครับไม่เหมือนตอนนี้เพราะตอนนี้ขนาดตอนนี้ยังขนาดนี้มันระดมอาวุธอุปกรณ์ต่างๆที่มัน <coughs> ไปสะสมมาจากทางฝั่งของประเทศจีนมาเนี่ย มันเอามาถล่มกับเรา เราก็บาดเจ็บเพราะว่ามันต้องใช้อาวุธอุปกรณ์จากฝั่งมันเนี่ยยิงถล่มเข้ามาทางฝั่งเราเนี่ยเป็นจำนวนโอ้โหเป็นระยะทางหลายกิโลครับจนทำให้ ประชาชนคนไทยโรงพยาบาลคนเฒ่าคนแก่ สถานที่ต่างๆได้รับความเสียหาย ครั้งหน้าเนี่ยครั้งหน้านี่นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีอีกผมเชื่อแน่ว่าเขมรมันจะจำบทเรียนนี้ไปพัฒนาของมันมันรู้ว่ามันแพ้ในด้านของเครื่องบินรบมันก็จะไปหาซื้อเครื่องบินรบ เพราะว่าเขมรเนี่ย มันมองไทยเป็นศัตรูอยู่แล้วครับมันไม่ได้มองไทยเป็นมิตรแล้วมันพยายามที่จะหาเรื่องหาราวต่อสู้กับไทยมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครั้งหน้าเนี่ย ตอนนี้สงครามทางทะเลมันยังไม่เปิดนะครับต่อไปเนี่ยผมเชื่อได้ว่าเขมรมันจะมีการ ลุกขึ้นมาในการที่จะ พูดง่ายคือลุกขึ้นมาในการที่จะพัฒนาในด้านขีดความสามารถทางด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ของมันอย่างเต็มที่แน่นอน เราอย่าประมาทครับ เราอย่าประมาทเพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องไทยทุกคนนะครับต้องขอฝากไปถึงเหล่าบรรดานักการเมืองไอ้พวกที่มันเอาแต่เห่าหอนในสภาเนี่ย คอยที่จะตัดแข้งตัดขาไอ้ทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเราต้องไปบีบพวกนี้ อย่าให้มันหวังแต่ผลประโยชน์ของมันเนาะอย่าให้มันหวังแต่ผลประโยชน์ของมัน ปีนี้เขมรสูญเสียมากกว่าปี54นะครับ ไอ้นักการเมืองเนี่ยเวลาที่ทางฝั่งของกองทัพหรือฝ่ายความมั่นคงจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงมันจะลุกขึ้นมาตัดแข้งตัดขา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องช่วยกันครับช่วยกัน เราต้อง อย่าทำให้ความมั่นคงไทยเนี่ยต้องได้รับผลกระทบหรือว่าต้องอ่อนแอลงไปจากพวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวพวกนี้นะครับเราต้องมาช่วยกันเนาะ อะไรที่มีเราต้องมีเรือรบที่ทันสมัยเรือดำน้ำเราต้องมีครับเพราะเขมรเนี่ยมันแค้นเราอยู่แล้วมันต้องเอาคืนเราอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์ไทยเนี่ยเขมรมันต้องเอาคืนเราอยู่แล้ว เพราะมันสูญเสียเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทหารเขมรเนี่ย มันจะขึ้นตีขึ้นยึด อธิปไตยของไทยเราแต่มันขึ้นไม่ได้เพราะมันโดนเราจัดหนักจัดเต็ม ผมเชื่อแน่ว่ามันแค้น ถ้ามันแค้นแล้ว ครั้งหน้าอีก10 ปีข้างหน้ามันต้องเอาเราคืนแน่นอน เราต้องพัฒนาเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เหนือกว่าเขมรไปอีกนะครับ ต้องให้เหนือกว่าเขมร ทางฝั่งลาวนี่เราไม่ห่วงนะครับทางฝั่งลาวเราไม่ห่วงทางฝั่งพม่าก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าพม่าเนี่ยขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่ได้โดเนทสนับสนุนเข้ามานะครับทางฝั่งพม่าเนี่ย เราก็ไม่ห่วงเพราะว่าพม่ามันก็ยังมีการแตกแยกกันอยู่ตอนนี้ทางฝั่งของทหารพม่ามันก็จะไม่มีการที่จะ เข้ามารุกรานอธิปไตยไทยแบบเต็มหน้านะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดว่าจะให้ระวังเราให้ระวังทางฝั่งของว้าแดง แต่ว้าแดงเนี่ย ถามว่ามันจะรบกับไทยไหมมันก็คงจะไม่รบหรอกครับ มันก็คงจะไม่กล้ารบถ้าเกิดว่าเรากำจัดเขมรให้มันสิ้นซากไปแต่ถ้าเราไม่สามารถที่กำจัดเขมรให้มันสิ้นซากไปเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าว้าแดงมันก็คงจะไม่เกรงใจ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยเนี่ยมันต้องมีมันต้องทันสมัยมันต้องเหนือกว่าเพื่อนในอาเซียนนะครับมันต้องเหนือกว่าเพื่อนในอาเซียน เพราะว่าคนในอาเซียนเนี่ย ประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยมันไม่มีความหวังดีกับประเทศไทยนะครับให้ดูตัวอย่างเขมรลาวพม่าพวกนี้ มาเลเซียพวกนี้มันไม่มีความหวังดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นเครื่องป้องกันเป็นโล่กำบังให้กับไทยได้ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าที่ทันสมัยกว่านะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าที่ทันสมัยกว่า แล้วก็กองกำลังทหารที่มีความแข็งแรงแข็งแรงไม่พอต้องมีเพียงพอไม่ใช่ว่าต้องมาลดกองกำลังทหารนะครับ ถ้าเกิดว่ามาลดกองกำลังทหารเราใช้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย มันไม่ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่หลายพันตารางกิโลหลายพันกิโลเมตรเนี่ยตามในเขตชายแดนไทย ไอ้ทั่วทั้งพื้นแผ่นดินไทยติดกับประเทศไอ้ข้างบ้านใกล้เรือนเคียงหลายพันกิโลเมตรแล้วเราต้องใช้คนเป็นจำนวนหลายแสนนะครับในการที่เขาไปควบคุมดูแล ไม่ใช่ว่าต้องลดทหารลงมาแล้วก็เหลือกำลังทหารน้อยๆเอาเน้นที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมันไม่ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปนะครับไม่ใช่ว่าลดกำลังทหารแล้วเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์มันไม่ใช่ แล้วขีดความสามารถในการที่จะมาพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลมันต้องมีการพัฒนานะครับ ต้องมีการพัฒนาอย่าไปด้อยค่าอย่าไป ตัดรอนให้ฝ่ายความมั่นคงให้ทหารของเราต้องอ่อนแอนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะเป็นตัวอย่างชั้นดีชั้นเลิศเลยครับที่จะสอนเราว่าเราอย่าประมาทเราอย่าไปไว้ใจพวกเขมรพวกอะไรต่างๆนะเราอย่าไปไว้ใจมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับคนไทยเราต้องตาสว่างได้แล้วอย่าไปหลงเชื่อพวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวที่มันพยายามที่จะลุกขึ้นมาตัดแข้งตัดขาคนไทยนะครับลุกขึ้นมาหักแข้งหักขาตัดแข้งตัดขาเนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะครับให้ดูตัวอย่างเขมรไทยเป็นตัวอย่างเขมรมันไม่เคยคิดที่จะไม่รบกับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันพร้อมวันไหนมันจัดหนักจัดเต็มเราวันนั้นเหมือนอย่างปี54เหมือนอย่างปี68ให้พี่น้องคิดดูเรื่องนี้ให้ดีนะครับให้ตระหนักให้ดี อย่าเอาแต่ความเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวอย่าไปเชื่อนักการเมืองให้มากนะครับไอ้นักการเมืองพวกนี้มันหวังแต่ผลประโยชน์ของมันเท่านั้น พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับอะไรที่มันเป็นจริงเราก็ว่าเป็นจริงอะไรที่เราผิดพลาดเราก็ต้องเข้ามาแก้ไข อย่างเช่นข่าวข้อมูลข่าวสารที่คุณกะเพราว่า ร31มีเคสดำเมื่อคืนนี้ในเหตุการณ์ปราสาทตาควายเนี่ย มีการถล่มกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรและทหารของเรามีการดับไปพีชีพเพื่อชาติไป4คนมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับสรุปแล้วผมมาแก้ข่าวต้องขออภัยด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับไม่มีการสูญเสียแต่เขมรเจ็บหนักครับโดนจัดหนักจัดเต็มเจ็บหนัก ไปไม่เป็นเลยครับวิ่งหางจุกตูดเลยครับเมื่อคืนเนี่ย สนที่กำลังขึ้นมาจากถล่มไทยขึ้นมาปุ๊บไทยถล่ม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 ไปไม่เป็น ไปไม่เป็นนะครับไปไม่เป็น นี่คือสิ่งที่มันทำให้เราอุ่นใจได้ว่าการที่มีทหารอยู่ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมันอุ่นใจมากที่สุดนะครับมันอุ่นใจมากที่สุดแต่สิ่งที่มันไม่น่าจะมีก็คือพวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวเนี่ยครับพี่น้องครับ อย่าให้มันมีอย่าให้มันมีที่ยืน ตอนนี้มันโอ้โห ผมอยากจะให้น้องๆหนูๆเด็กรุ่นหลังเนี่ย ตาสว่างเนาะตาสว่างสักทีนะครับกับพวกเนี้ย พวกเอาคำวาทกรรมสวยหรูมาเป่าหูเป่าสมองคนไทยเนี่ย ให้ตาสว่างสักทีนะครับพี่น้องคนชาวไทยทั้งภาคเหนือภาคตะวันตกออกตะวันตกอีสานเหนือใต้เนี่ย ให้ตาสว่างกับคนพวกนี้ครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงงมงายกับวาทกรรมสวยหรูของมันเนี่ยอย่างเช่นว่า ทุกวันนี้เขาไม่รบกันหรอกเนี่ยให้ดูตัวอย่างไทยเขมรปีนี้ ทุกวันนี้เขาไม่ ไอเขาอะไรอ่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเขาอะไร เขาไม่รบกันหรอก ถ้ามีผู้นำดีๆ ยังไงก็ชนะให้ดูตัวอย่างผู้นำประเทศไทยตอนนี้มันดีไหม มันดีไหมผู้นำประเทศไทยตอนเนี้ย ทำท่าทางอ่อนแอทำท่าทางขี้ขลาดตาขาวทำท่าทางที่ด้อย ตกเป็นเบี้ยล่างให้กับทางฝั่งของเขมรมาตลอดถามว่ามันมีผู้นำที่ดีไหมประเทศไทยตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้วาทกรรมของพวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองพวกเร็วๆพวกนี้ อย่าไปเชื่อมันครับประเทศไทยไม่ใช่ว่าจะมีนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตเสมอไป ไอ้นักการเมืองขายชาติขายแผ่นดินคิดคดทรยศเป็นกบฏต่อแผ่นดินก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องคำพูดคำจานักการเมืองอย่าไปเชื่อ ให้เชื่อฝ่ายความมั่นคงเป็นหลักเพราะว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาจะไม่เอาเรื่องของความมั่นคงของพื้นแผ่นดินไทยมาเป็นของเล่นนะครับ ในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะยึดถือหลักความมั่นคงของประเทศไทยเป็นหลักหลักความมั่นคงของชาติไทยเป็นหลัก ไม่เหมือนนักการเมืองนะถือเอาความมั่นไอ้ความ ไอ้ผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองเป็นหลักประเทศชาติบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงช่างมันให้ดูตัวอย่างในเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผู้บริหารทหารเขาสู้กันไปตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ยรบกันไปเนี่ยแต่ทางฝั่งของฝ่ายการเมืองทางฝั่งของผู้นำไทยเนี่ยต้องเดินทางไปเจรจาเพื่อที่จะโอ้โหพูดง่ายๆคืออ่อนด้อย ทั้งที่จะปล่อยให้ทหารของเราถล่มให้เขมรมันสิ้นซากจนทำให้เขมรมันต้องมา อ้อนวอนขอยอมแพ้กับไทยก่อนเนี่ยไม่ทำนะครับเสือกไป ขอเจรจาไอ้ไปเสือกไปเดินทางไปเจรจากับเขมร นี่คือความอ่อนด้อยถามว่านักการผู้บริหารอย่างนี้มันดีไหมมันไม่ดีนะครับในด้านความมั่นคง มันไม่ดีมันไม่ได้ทำให้ เราคนไทยเนี่ยเสียหน้าเสียตาเสียศักดิ์ศรีนะครับโดนเขมรดูหมิ่น โดนสหรัฐบีบมาโอ้โหดิ้นครับทั้งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนในการที่จะมา รักษาความมั่นคงให้กับเรานะครับไทยเราเสียพื้นแผ่นดินสหรัฐอเมริกามันไม่ได้เสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของไอ้ธงไอ้ธรรมเนี่ย เราควรจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าประเทศไหนที่มันมีความซื่อสัตย์สุจริตกับไทยที่มันเป็นพันธมิตรกับเราจริงๆไปผูกมิตรกับประเทศนั้นให้มาก ประเทศไหนที่มันมาแต่หวังผลประโยชน์ เราก็ควรจะถอยออกมาให้ห่างๆนะครับถอยออกมาให้ห่างๆพี่ๆของท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะก็ขอขอบคุณมากนะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับ ระยะทางก็1,000 กว่ากิโลนะครับช่วยเป็นค่าน้ำมันเนาะโอ้ข่าววันนี้มาแบบ real time เลยครับมาแบบ real time เลยตอนนี้ก็จะมีการเข้าเคลียร์พื้นที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องมีการตรวจดูก่อนว่าทางเขมรเนี่ยมันจะดับตายหงตายหาไปกี่คน แต่ที่แน่ๆเขมรเจ็บหนักครับเขมรเจ็บหนักเพราะโดนเราถล่มซะโอ้โหไปไม่เป็นเลยครับ หน่วยบีไอ้รบพิเศษของมันที่ว่าแน่ๆหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนที่ว่าทันที่สุดเนี่ยยังไปไม่เป็นนะครับ ส่วนที่กำลังกัน มันไม่เป็นความจริงแล้วทางฝั่งของไทยเนี่ย ยึดได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นดินแดนของไทยครับ มันเป็นดินแดนของไทย ช่วงแรกๆอย่างเช่นปราสาทตาควายเนี่ยมันมายึดได้อยู่วันกว่าๆน่าจะ2 วัน เราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าตีจนทำให้ เหล่านักรบของเราเนี่ยต้องสูญเสียพลีชีพเพื่อชาติไปถึง3 คนนะครับปราสาทตาควายเนี่ยของหน่วยรบพิเศษของเราเนี่ยสูญพลีชีพไป3 คนแต่เขมรไม่นับ <laughs> เขมรไม่นับนะครับ เห็นเพราะว่าตายเป็นผีเฝ้าหน้าแนวอยู่โอ้โหเหม็นครับป่าอยู่ครับตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปฝังตอนไหนนะครับ ต้องรอเลิกรบว่าของทางฝั่งเราไม่มีการสูญเสียไม่มีใครที่ไหนหรอกครับว่าเมื่อลูกใครที่ไหนหรอกครับว่าเมื่อลูกตัวเองนะครับ แล้ว